เจอประสบการณ์สุดเจ็บปวดในระหว่างการเดินทางไปเที่ยวเวียดนามสำหรับนางเอกสาวมุกวรนิษฐ์หลังเจอกรีดกระเป๋าฉกเงินและโทรศัพท์ไป มีหนำซ้ำยังส่ง เอส เอ็ม เอส มาให้สะเทือนใจอีก โดยสาวมุกได้เล่ารายละเอียดให้ฟังว่าลงเตือนภัยและเตือนใจตัวเอง เป็นประสบการณ์ที่ใครๆก็คงไม่อยากเจอ ส่วนตัวมุกเท่ากับเสียเงินสดและมือถือไปค่ะ บัตรต่างๆระงับทันที ที่เสียหลักๆคือใจค่ะ ใจเสียมากๆ รู้สึกหดหู่มากๆเลยที่โดนขโมยสองครั้งต่อวัน และยังมี เอส เอ็ม เอส ส่งมาให้สะเทือนใจอีก มุกซื้อเครื่องใหม่แล้วนะคะ ติดต่อได้แล้ว แอบคิดว่าถือว่าเป็นการฟาดเคราะห์ประจำปีนี้ไปเนอะ ราบรื่นมาทั้งปีเลยคงต้องมีบ้าง ปีหน้าขอให้ปังๆ ถึงแม้จะไม่ค่อยเชื่อเวลาใครบอกว่าเราดวงไม่ดีซวยแน่ๆ มุกว่าที่ไม่ดีคือนิสัยคนขโมยมากกว่าค่ะ ไม่ใช่เรา แฮ่ขอให้ทุกคนอย่าเครียด นี่คือการเตือนภัยกันเฉยๆ จะได้ระวังกันนะคะ เป็นประโยชน์เดียวที่มุกนึกออกจากเหตุการณ์เลวร้ายที่มุกเจอค่ะ